จริงๆต้องเปลี่ยนอะไรลูกสปาเกตตี้ถูกยัง
เห็นไหมคะการเรียนช่วงยุคโควิดค่ะเห็นไหมคะเว้นระยะ
อันที่ผิดคือคำว่า
ตอนนี้กำลังเรียนภาษาอังกฤษนะคะครู
แซนด์วิชต้องเปลี่ยนเป็นสลัดที่ครูย้ำเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการบ้านที่นักเรียนแก้ข้อที่ผิด
ก็สอนภาษาอังกฤษค่ะ คุณครูคนสวยนะคะสอนภาษาอังกฤษ
เออ
เว้นนะคะ
ต่อไป Number 8 Robert and David always ride bicycle in the park. True or false? True. มันเป็นความจริงอยู่แล้ว ชอบการปั่นจักรยานอยู่ในสวน ข้อ 9 John, Tom, Dave and Mark like playing badminton. True or false? False. What sport do they like?
นะคะ
They like badminton? No, but they like
ฟุตบอล
football. บางคนบอกเที่ยงนี้จะลงไปเตะฟุตบอลเตะได้ไหมเศร้าแท้ๆน้องเตะไม่ได้ ข้อที่ 10 Number 10 They always have a good time together. A good time together on weekend. True or false?
ถูก
True. เขามีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันในช่วงสุดสัปดาห์ทวนใหม่ข้อ 6 ตอบ
เว้นระยะ
false ข้อ 7 ตอบ false ข้อ 8 ตอบ true ข้อ 9 ตอบ false ข้อ 10 ตอบ true อ้าว ก่อนที่ครูจะแจกขนมเป็นรางวัล ภาระงานของเราในวันพรุ่งนี้ที่กลุ่ม A ไม่ได้มาโรงเรียน หลายๆคนทำแล้วแต่หลายคนไม่ได้ทำครูกบให้ทำลงสมุด ทุกคนได้สมุดหรือยังลูก
ยัง
ยังจะได้วันนี้ไหม
ไม่รู้
ห้องหนึ่งเขาได้แล้วแต่หนูต้องได้วันนี้นะลูกนะ ให้นักเรียนแก้ข้อที่ false ใส่สมุดมาส่งครูเข้าใจครูบอมีข้อ 1 ข้อ 3 ข้อ 1 ข้อ 3 ที่ผิดข้ออะไรที่ผิดอีก 6 7 9 แก้ยังไงยกตัวอย่าง ใครแก้แล้วให้แก้ใส่สมุดซะนะ ใครแก้แล้วให้แก้ใส่สมุดซะเพราะครูจะให้คะแนนตรงนั้นนะคะนักเรียนเอาขึ้นมาได้ชึบโอ้จบใครมีสมุดให้ครูสาธิตหนึ่งเล่มตอนนี้ ใครมีสมุดเปล่าอ่ะเอามานี่ลูกเอามานี่ครูจะบอกเนาะแผ่นแรก thank you อันดับแรกชื่อสกุลชั้นเลขที่ป .6/5 เขียนให้เรียบร้อย แผ่นแรก ไม่ต้องทำอะไร ไว้ไม่ทำอะไรลูกทำหน้าปกภาษาอังกฤษจำได้ไหม ชื่อสกุลชั้นเลขที่ชื่อครูกบชื่อโรงเรียนเป็นภาษาอังกฤษตามแบบป .5 เลย ใครขายสมุดป .5 ไปแล้วยกมือ ใครยังเก็บไว้ นั่นแหละดูตามนั้น